สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แล้วก็สวัสดีคนกำลังจะมาเป็น เอฟ ซี จ้า มาบัดนี้ยายก็จะ ตำพริกกี้ให้เมืองเด้อค่ะเด้อแก้วพริกกี้จ้ะ นี่นะคะ แก้วบักเลนเสร็จไปแล้วเด้อค่ะเด้อยายเฮ็ด อี พี สองเด้อค่ะ อี พี สอง คลิปสองจ้ะ นี่นะคะ พริกลงไปเลย นี่จ้ะ นี่หอมก็ลงไปเลย ของทุกอย่างเขาตำแยกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ แก้วมะเขือเทศย่ายเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ น้ำพริกมะเขือเทศเสร็จแล้วค่ะ นี่ยายจะเฮ็ดใส่กระปุกจังซี่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกมะเขือเทศนะคะ จ้ะ เรียบร้อย ต่อไปแก้วพริกกี้จ้ะ ถ้าก็โยกอันนี้ใส่กัน เอาตำไปแล้วเนาะเขาก็โยกได้แล้ว มา ใส่ผงชูรสเลยค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ช้อนชากับบ่เต็มปานใดหรอกค่ะอืม แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ จะเน้นน้ำปลาด้วยค่ะ แก้วพริกกี้นี่จะเน้นน้ำปลาจ้ะ ปลาร้านี่จะนิดนึงจ้ะ นี่นะคะ ปลาร้าแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel นะคะ อืม นี่จ้ะใส่กับประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเด้อค่ะเด้อน้ำปลาร้าใส่เอากินมันจ้ะ อืม นี่นะคะ แจ่วพริกกี ยายก็จะใส่มะนาวนะคะ อืม มะนาวไม่หวานนี่แหละเด้อฝากมาให้ยังบ่ทันได้เก็บเลยจ้ะ ยายก็จะหาหน่วยเหลืองๆใส่ก่อน จ้ะ ขอบคุณแม่หวาน ขอบคุณพ่อลุงเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่มะนาวไม่หวานนะคะ ยายจะใส่ลูกหนึ่งก่อนจ้ะ ยายก็จะบีบมะนาวใส่นะคะ อืม มะนาวสดๆเนาะค่ะเนาะ อึ๊บ น้ำหลายๆจ้ะ อืม ยายจะกลับลงสิก่อนค่อยมาเน็กใส่นี่ สดๆจ้ะ อืมหอมขนาดเลยจ้ะหอมกินบักนาว หิวข้าวแล้วนะนี่นะ หอมกินบักนาวใส่แก้ว <laughs> อ่า จ้ะแก้วสองแบบสองอย่างเลยค่ะเด้อของแม่ติ๋วอันนี้จะเผ็ดแบบที่ว่าลืมบ้านเลขที่เลยค่ะ ใส่มะนาวหนึ่งลูกนะคะ ยายติ๋วก็จะคนเอาเด้อค่ะเด้อ เศร้าใส่สากแล้วจ้ะเพราะว่าทุกอย่างเขาตำแล้วละ จะเป็นแก้วพริกดิบนะจ๊ะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าจะเฮ็ดนี่คล้ายๆพริกหนุ่มจ้ะ ไอ้มันจะเป็นมีพริกไงเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้ยายติ๋วบ่ใส่พริกไงจ้ะเพราะว่ายายติ๋วเป็นคนกินเผ็ดนะคะ อืม อันนี้ปรุงยายติ๋วก็เฮ็ดให้เบิ่งว่าเออยายติ๋วเฮ็ดจังซี่ยายติ๋วจะซิมเด้อจ้ะเด้อ อืมสมละ แต่บ่นัว ขอน้ำปลาอีกนิดนึง ปลาร้าพ่อละหอมละจ้ะ ปลาร้ายายติ๋วเอากินซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้จะไม่ใส่หอมป้อมนะคะ จ้ะ นี่ยายก็จะใส่กระปุกจังซี่ไว้กินจ้ะ แบ่งออกมากินเท่าละหน่อยจ้ะ มาค่ะมา ไปสิมาตุยน้ำยายพุ่นนะ เห็นบ่คะ เรื่องเผ็ดนี่แน่นอนเด้อค่ะเด้อ พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไปกินเผ็ดได้มาจ้ำคุยน้ำยายติ๋วเลยนี่ล่ะยายก็เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่โอ้ยอยากมีข้าวเหนียวมาคุยอันโคกเด้ นะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่จ้ะ น่ากินบ่คะพี่น้องจ๋า เอาเสร็จแล้วเด้อน้ำพริกสองอย่างของยายติ๋วจ้ะอืมก็เสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อืม นี่น้ำพริกมะเขือเทศนะคะ นี่ สองอย่างจ้ะเสร็จละค่ะ เออมาเด้อค่ะเด้อบัดนี้เฮ็ดกับข้าวเฮาก็เฮ็ดหนึ่งปลาบัดนี้จ้ะ ยายติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ามาตำแจ่วนำยายติ๋วจ้ามาแซ่บๆข้าวเหนียวจ้ำนำกันเด้อค่ะเด้อ จ้า นี่นะคะน้ำพริกสองอย่างจ้ะอันนี้คือเผ็ดนะคะอันนี้ไม่เผ็ดจ้ะ <laughs> เออบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะขอบคุณที่เข้ามาตำแจ่วนำยายจ้า